เราพามาดูไส้เดือนกันเช้านี้ อ่า นี่หนึ่งตัว ที่นี่มีไส้เดือนเยอะมาก ซึ่งเราไม่จำเป็นต้องขุด อ่า นี่ นี่อีกตัวหนึ่ง ในตอนเช้าเนี่ย ไส้เดือนจะอพยพข้ามฝั่งถนนไปอีกฝั่ง ซึ่งที่นี่มีเยอะมาก อ่า นี่อีกตัวหนึ่ง สามแล้วนะ อ่ะ พาไปดูอีก อ่า นี่นี่ อ่ะ สี่ อ่ะ ห้า หก อ่า นี่อีกตัวเจ็ด อ่ะ ช่วยหาไส้เดือนหน่อย อ่ะ ดู อ่า นี่แปด อ่ะ อ่ะ อันนี้เก้า เยอะมากไส้เดือน อ่ะ สิบ อ่า นี่นี่ ตัวนี้กำลังคลานอยู่เลย อ่า นี่ สิบเอ็ด ไงยิน หาไส้เดือน เอ็ด อ่า สิบสอง อ่า ตัวนี้เกลี่ยมไปแล้ว อ่า นี่ สิบสาม อ่า สิบสาม อ่า ตัวนี้ก็เกลี่ยมไปแล้ว สิบสี่ อ่ะ ตัวนี้กำลังคลานอยู่ อ่ะ สิบห้า ไงบักแดง อ่ะ ตัวนี้ไหม้ไปแล้ว สิบหก โอ้โห ตรงนี้เยอะเลย เนี่ย สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า อ่ะ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด อ่ะ ตัวนี้กำลังเป็นอยู่ ยี่สิบสี่ อ่ะ ยี่สิบห้า อ่ะ นี่ก็ยี่สิบหก ตัวหนึ่ง นะครับแดง อ่ะ ยี่สิบเจ็ด นี่ ตรงนี้ตัวด้วย อ่ะ ยี่สิบแปด อ่ะ นี่ตัวด้วย ยี่สิบเก้า โอ้โห เยอะมาก ไส้เดือน เอาหน้าห้องเต็ม สามสิบ สามเอ็ด ตรงนี้มีอีก สามสอง สามสาม หาไส้เดือน เออแปลกที่นี่ไส้เดือนเยอะเนี่ย ผมเพิ่งเคยสังเกตเห็นนะเนี่ย นี่ อ๋อ เฉพาะหน้าหนาวเลย เออ เนี่ยนับได้ตั้งแต่เนี่ย ผมว่าเกินสี่สิบตัวเนี่ย เยอะมากเนี่ย ผมเดินนับ อ๋อนี่ยังน้อยอยู่ เออ เยอะมากเลยไส้เดือน ไม่ต้องขุดเลยเนี่ย ตกปลาเนี่ย